นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงขึ้นครองราชย์เป็นที่ประจักษ์ในใจของชาวไทยและสายตาชาวโลกว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่ทรงทำให้ประเทศไทยพัฒนาก้าวหน้าและร่มเย็นมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยพระปรีชาสามารถหลากหลายแขนงและเหนือสิ่งอื่นใดทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อความสุขของอาณาประชาราษฎร์เสมอมาด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี้ได้ก่อให้เกิดช่วงเวลาประวัติศาสตร์ 5 ธันวาคม 2555 ที่คลื่นมหาชนคนไทยนับแสนที่แม้แต่เทวดาก็มิอาจเสกคนได้มากเท่านี้หากแต่เป็นความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงทำให้กว่าจะเป็นไทย